สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสะใภ้อุดร ชาแนล นะคะ วันนี้จะพามาดูคอสปริงนะคะ ของทีมงานหนุ่มรถเร่นะคะ คนถามมาเยอะให้รีวิวคอสปริงหน่อย ก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วเวลาทำงานก็จะเสียงดัง ดังแรงมากๆนะคะ คอสปริงทีมงานเรา ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูตอนเขาทำงานเกี่ยวข้าวล้มนะคะ สำหรับคนที่เข้ามารับชมใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆค่ะ สามนาที พามาดูการทำงานของคอสปริงนะคะ
ตรงนี้คือทางลงรถเกี่ยว
ของทีมงานหนุ่มรถเร่ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูเกี่ยวข้าวล้มตรงนี้นะคะ
นี่ค่ะ
ก็จะประมาณนี้นะคะ การทำงานของคอสปริง เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็สั้นๆประมาณนี้ค่ะ สามนาที บ๊ายบายค่ะ